มูราดนี่หยิบคนแรกได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับผมเจอแก้ทางก็จบแล้วครับ
雷の呼吸一の型。
อย่างเกมนี้โดนแก้ทางมา อ้าว อ่ะตะกี้ไม่นับนะครับโอเมนยังไม่สี่นะครับ
雷の呼吸一の型。
<laughs> คือมูราดเนี่ยถ้ามันหยิบทุกเกมหรือว่าหยิบดับแรกเนี่ยมักจะโดนดับแก้มานะครับ อย่างในเกมนี้เนี่ยเราเล่นใน rank สูงใช่ไหมซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่าเขาต้องหยิบตัวแก้มานะครับ <laughs> โอเมนจอมาก่อนแล้วเว้ย เออเออเอาเข้าไป <laughs> โอเมนล็อกซี่โอ้ตอนแรกของวันเลยครับ
Your team's turn to pick.
โอ้แล้วเจอตี้หนึ่งเวทเก้าโดนดักก็เนี่ย <laughs> ตีตึงด้วยมาครับเกมนี้อยู่กันในรังห้าสิบกว่าดาวนะครับ แถมเจอตัวแพ้ทางด้วยทั้งโอเมนทั้งล็อกซี่เลย โดนจับเทวตายเลยมาเดี๋ยวเรามาดูเกมนี้กัน ยังไงก็ฝากกดไลค์แชร์กันด้วยนะกันนะครับโอเมนอัพหนึ่งมา
雷の呼吸一の型。
อ่ะโอเคครับเรียบร้อย <laughs> อ่ะตะกี้ก็ไปสู่ชนเลยกับโอเมนนะครับหลักสำคัญคือเราต้องสองให้ได้ก่อนเขานะ มาถึงปุ๊บก็เข้าไปตีเขาสักมาสองทีนะครับแล้วค่อยใช้ท่าหนึ่งนะซึ่งท่าหนึ่งของมูราดมันแรงมากเลยนะครับ
雷の呼吸
พยายามให้แบบ skill หนึ่งอ่ะ
一の型。
มันผ่าน creep ทั้งไปทั้งกลับนะครับ
Hide in the brush with me.
ทีนี้พอเราสองก่อนเขาเนี่ยเราก็ฆ่าเขาได้นะ คือเลยมูราดยังไงมันสองก่อนโอเมนอยู่แล้วเงื่อนไข skill ของมูราดมันดีกว่าอ่านะครับ เจอหน้าก็ซัดเลยครับผมตอนเลือดไปเลยให้เขาอยู่ไม่ส่งนะ <laughs> ช่วงก่อนสีนี่ทำไว้เยอะๆนะครับให้แบบเขาแบบแค้นๆเราหน่อยอะไรเงี้ยตรงนี้รอตัดคลิปส่งนะครับ ถ้าตัดกองนี้ได้ผมก็สี่ละ
Defend the Nexus.
เฮ้ยโอเมนมา
怖い怖い怖い。
โอ้แล้วนี่อะไรโคยๆเนี่ยโอ้โห skin นี้ไม่ดีเลยนะผม
雷の呼吸
อ้อยนี่รออยู่นะ
一の型。
ต่อได้ก็ต่อไปนะ
禰豆子ちゃんは
อ่านี่เขาผม
俺が守る。
Our Dragon Lane Tower is under attack.
ก่อนสี่ก็เอาเยอะหน่อยนะครับ <laughs> หลังสี่เดี๋ยวค่อยว่ากัน
Dragon and Slayer have appeared.
ตอนนี้ทีมเขาตีมังกรอยู่นะครับเก็บสตาร์ไปก่อนนะ
霹靂
ไปครับ
一大さ。
โอ้โหแล้วสับโคตรเลย
女の子が泣いてる。
Dragon has been defeated.
俺が守る。
An enemy has been defeated.
โอเมนแกก็ไม่สีสักทีนะ <laughs> เอาสีแล้วสีแล้ว
Double kill.
โอ้เราไฟไม่จบแฮะ
雷の呼吸。禰豆子ちゃんは俺が守る。
โอ้แล้วมาจากไหนได้เพียบเลย
Onslaught. An ally has been defeated.
รอ ยาเข้าอย่างนี้
Enemy double kill.
ไอช็อตนี้ผมตายไม่แปลกนะแต่ว่าสจวตตายแปลกๆนะ <laughs> อ๋อเป็นงี้เอง อันนี้หกสิบดาวครับ
霹靂一大事だ。
แรงโซ่
On my way.
女の子が泣いてる。
Our middle lane tower is under attack.
แล้วแต่คนดูแหละคนดูดาวเยอะเข้ามาเกมก็ตึง
何なの？
เฮ้ยพลิกจับเลยเหรอโอ้เกินไป
俺が守る。禰豆子ちゃんは俺が守る。
You have been defeated.
นี่สองตัวตายนี่ตายเพราะจับอย่างเดียวเลยเนี่ยเพราะงั้นอย่าไปหาเปิดพลิกแรกนะครับ
An enemy has been defeated.
<laughs> มาครับกันเลยครับดูกันต่อ เราไบนี่เกือบตายแต่ไม่ตายนะ
The iron defense line has disappeared. Send in the ballista.
雷の呼吸、一の型。
ถ้าไม่เจอก็เก่าครับ คลิปกลางเข้านะเดี๋ยวแค่กลางก่อน
雷の呼吸、一一大事だ。
โอเมนอยู่ล่าง
女の子が泣いてる。雷の呼吸、
An ally has been defeated.
禰豆子 ちゃんは俺が守る。
เกมนี้ผมก็ขึ้นเราก็ขึ้นมาเพื่อลดคูลดาวน์นะครับ
雷の呼吸、
An enemy has been defeated.
一 の型。
Our Dragon Lane Tower is under attack.
一の型。
ตอนนี้มีคน ถามว่าสู้กับโอเมนใช้ดาบฟ้าดีไหมต้องตอบเลยว่า
On my way.
女の子が泣いてる。
โดนมันจับก็ตายอยู่ดีครับ <laughs> ไม่ช่วยอะไรเท่าไหร่หรอก <laughs> แต่ว่าตอนหลังๆอ่ะอาจจะต้องใช้แต่ต้นเกมก็เอา damage ไปก่อนเอา
An ally has been defeated.
damage เยอะๆจะได้แบบคลิปไวนะครับแล้วก็พยายามดูมุมนะครับมุมที่ผมเข้าไปสับอ่ะ
俺が守る。雷の呼吸、
จะสับเลี่ยงๆโอเมนหน่อยนะครับคืออย่าแบบไปสับกลางหัวมันอ่ะไปสับกลางหัวมันนี่เอ่อโอกาสโดนเขาจับ
一の型。こっちか。
สวนค่อนข้าง
Our Dragon Lane Tower is under attack.
สูงนะครับ สับเฉียงๆหน่อยอะไรเงี้ย
雷の呼吸、一の型。
โอเมนเข้ากลาง
一大事だ。
An ally has been defeated.
โอเมนน่าจะอันตีไปแล้วนะ
泣いてる。怖い怖い怖い。雷の呼吸。
Your team has destroyed a
Our Dragon Lane Tower is under
โอเค
tower.
attack.
เอาละ
Nice assisting.
โซ่แหละ
禰豆子ちゃんは
An enemy has been defeated.
俺が守る。
โอเมนไม่มีตีนี่เราก็ไม่ต้องกลัวนะครับ
Your tower has been destroyed.
ฆ่าเราไม่ค่อยตายหรอก
Enemy ultimate.
一大事だ。女の子が泣いてる。
แต่ว่าตอนนี้เลน carry นี่ <laughs> รู้สึกว่าจะยับเยิน
霹靂一閃。
禰豆子ちゃんは俺が守る。
Our middle lane tower is under attack.
ฟาร์มได้ก็ฟาร์มไปก่อนนะครับไม่ต้องรีบ เกมยังเล่นอีกยาวครับ
雷の呼吸一の型。霹靂一一大事だ。女の子が泣いてる。
เฮ้ย นี่เขาเล่นแบบไม่เก็บจิตสังหารเลยเนี่ย
呼吸
<laughs> จิตสังหารรุนแรงมาก
禰豆子ちゃんは俺が守る。
เข้ากลางครับ เฉียงคุมนิด
雷の呼吸一大事だ。
โอ้โหเรียบร้อย
You have been defeated.
โอ้ ตัวจับเยอะเกิน ตอนนี้ก็เริ่มร้องแล้วนะครับ
Dragon has been defeated.
ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาผมขอแนะนำวิธีการเติมเกมที่ปลอดภัยที่สุดในตอนนี้เลยนะครับ เริ่มแรกกดที่หน้าโปรไฟล์ของเราแล้วกดตรงรูปเฟืองเล็กๆแล้วให้กดที่ Open ไอ ดี จากนั้นให้กดคัดลอกเราก็จะได้ ไอ ดี ที่ใช้เติมเกมนะครับจากนั้นก็ทักแชทเพจ ยี่สิบสี่ by M พิมพ์คำว่า ROV นะครับจากนั้นก็วาง Open ไอ ดี แล้วชำระเงินตามรายละเอียดได้เลยครับหลังจากชำระเงินแล้วเนี่ยรอแป๊บนึงครับคูปองก็จะเข้าสู่ ไอ ดี ทันทีซึ่งเพจนี้เนี่ยบอกเลยว่าปลอดภัยและคุ้มมากเลยครับ หากใครกำลังมองหา ไอ ดี ROV คุ้มๆพร้อมเล่นรูนครบสกิลอะไรสวยๆ แนะนำเพจนี้เลยนะครับ แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้เนี่ยมีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนเลยนะครับที่นี่ก็จะมีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ราคาถูกราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ สามสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ สามารถดูลิงก์เพจใต้คลิปได้เลยครับ ตอนนี้นี่อุปสรรคคือตัวจับมันเยอะเกิน
Our Slayer Lane tower is under attack.
คือล็อกซี่ถ้าหากไม่ช่ำมันจริงเนี่ย จับมูราดไม่ได้ นะ
Your tower has been destroyed.
เออต้องแบบ เป็นคนที่แบบเคยชินกับการสู้มูราดอะไม่งั้นจับยังไงก็จับไม่โดน อันนี้ผมต้องระวังตัวแล้ว ไม่ธรรมดาเลย
雷の呼吸
ตอนนี้ผมก็ยังรวยอยู่นะ
一の型。
เงินหนึ่งอยู่นะ
雷の呼吸。禰豆子ちゃんは俺が守る。
เฮ้ยสวยอะไรงี้
Down.
ฉันดาวไบโอด้วย เฮ้ยล็อกซี่อะไรเนี่ย เฮ้ยเราเพิ่งชมหยกหยก <laughs> เล่นต่อเลยครับผม
女の子が泣いてる。
You have defeated an enemy.
ล็อกซี่อะไรนะ
雷の禰豆子ちゃんは
เรียบร้อยครับผม
俺が守る。
ล็อกซี่ถ้าหากมันจับไปแล้วนี่คือแบบจบไปนะ
Nice assist.
雷の呼吸一大事だ。
Dragon and Slayer
女の子が泣いてる。
Cannoneers have
ตอนนี้ผมก็ระวังแค่ไม่ไปสับใส่หัว
雷の呼吸
ล็อกซี่กับโอเมนพอ
一の型。
<laughs> มันจะจับยากหน่อย
Team has destroyed a tower.
H P is low. Back to base.
โอเมนอยู่กลางนะครับ
雷の呼吸
ไปต่อยเวฟแล้วกัน
一の型。
Keep an eye on Slayer.
禰豆子ちゃんは俺が守る。
อ่ะเคลียร์เสร็จแล้วครับ วาร์ปเลย เฮ้ย อืม มีความรู้สึกว่าไวโอจะอันติยัดมา
An enemy has been defeated.
<laughs> ระวังไว้ก่อนครับผม เดี๋ยวซวย
雷の呼吸一の型。
ตกใจเชื่อมจิตใส่ตัวเอง ไวโอรวยครับตอนนี้
一の型。
อ่าสับรอบ
Is ready.
เอาสตั๊กหลุด
一の型。
<laughs>
女の子が泣いてる。
Dark Slayer has been defeated.
ทีมเขานี่ค่อนข้างกระจุกตัวนะครับ
Dark Slayer has been summoned.
俺が守る。
แต่ขอเล่นหน่อยครับ
Dragon has been defeated.
ต้องมีเลสอะเวลาสับปุ๊บเขาจะได้เข้ามาไม่ถึงกลางงูอ่า ไม่งั้นผมโดนล็อกซี่จับแน่เลย
雷の呼吸一の型。雷の呼吸
Beware of
一大事だ。女の子が泣いてる。
An enemy has been defeated.
โอเมนตะกี้โผล่ล่างนะครับเล่นบนได้
雷の呼吸一の型。禰豆子ちゃんは俺が守る。雷の呼吸一の型。一大事だ。女の子が泣いてる。
Your team has destroyed a tower.
เดี๋ยวดับแดงจะมาแล้วนะ
An enemy has been defeated.
禰豆子ちゃんは俺が守る。
Double kill.
เฮ้ยสจวต double kill เลยเหรอ แหมอิงฟ้าไม่ธรรมดา
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ย โอ้โห นี่มีคนบอกว่าไปโอฟิกเมดด้วย
雷の呼吸
สบายแล้วครับงี้
一の型。何か音がしないか？雷の呼吸一の型。
ขอดับแดงก่อน ดีจ้ะ
雷の呼吸一大事だ。女の子が泣いてる。
ลากสจวตเคลียร์นะ ตอนนี้เลนเคลียร์ส่งทุกเลนแล้วนะครับ ว้ากลับบ้านกัน เดี๋ยวได้โบเคนเสร็จแล้วก็ขึ้นดับฟ้านะ
Flicker is not ready.
雷の呼吸 一の型。雷の禰豆子ちゃんは俺が守る。
On my way.
ตอนเล่นบนครับจะให้เว็บตก
一大事だ。女の子が泣いてる。
ไอ้นี่ลดคูลดาวสามห้าแล้วนะครับ
On my way.
雷の呼吸。一禰豆子ちゃんは俺が守る。
เจอไหมครับโอ้เจอไหมนี่ต้องเล่นนะ
一大事だ。
สับคลิปเดียวนะครับอ่าจะได้แบบเวฟมันดูสูงๆหน่อย
女の子が泣いてる。
สับคลิปเดียว
雷の呼吸。一の型。
เฮ้ยมีคนล็อก
雷の呼吸。一禰豆子ちゃんは
โอ้โคตรแข็ง
Down.
俺が守る。雷の呼吸。一の型。雷の呼吸。一の型。一大事だ。女の子が泣いてる。雷の呼吸。一の型。
ไฟนี่โลไปแล้วนะตรงกลางเล่นได้นะครับ
雷の呼吸。
You have defeated an enemy.
一の型。禰豆子ちゃんは俺が守る。
Double kill. Onslaught.
雷の呼吸。一の型。一大事だ。女の子が泣いてる。
เดี๋ยวผมต้องรีบดับฟ้าละ damage เขาเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆ
雷の呼吸。一の型。禰豆子ちゃんは俺が守る。
Let me get the buff. Rally!
เฮ้ยไบค์โอ้โหไบค์แบบคนเดียวเลย
Defeated.
An ally has been defeated.
Nice assisting.
雷の呼吸。
Bloodbath.
一の型。一大事だ。女の子が泣いてる。
Your team has destroyed a tower.
怖い怖い怖い。禰豆子ちゃんは俺が守る。雷の呼吸。一の型。一大事だ。女の子が泣いてる。雷の呼吸。
เวลาเจอพวกออนเก่งอย่างในเกมนี้เนี่ย
一の型。
เราก็ ทำ wave ไปก่อนนะครับทำ wave ขึ้นไป ทีนี้พอเราทำ wave ได้ก่อนเขาเขาก็ต้อง
雷の呼吸。
เอ่อมารับ wave ตอนที่เขารับ wave เนี่ยเราก็ไปออกมานี้นะครับ
一の型。禰豆子ちゃんは俺が守る。
เฮ้ยโอเมมาอีกแล้ว
Retreat!
An ally has been defeated.
โอ้จับ อือหือนะนี่จับตัวนู้นก็มีตัวนี้ต่อ
Dark Slayer has been summoned.
เกินไป โอ้สองจับนี่มันน่ารำคาญจริง เฮ้ย warp ด้วย
Down.
อ๋อไม่เป็นไรครับแต่ carry เขาได้ไม่เป็นไรหรอก
吸一の型。
เห็นเราตรงกลาง
禰豆子ちゃん
เฮ้ยฉากนี้สวยเนี่ย เอาเรื่องจัด
俺が守る。
สโจนี่ไป ulti กันอ่า
一の型。
Legendary!
กันล็อกซี่ได้อ่ากันล็อกซี่ได้
雷の呼吸。
An enemy has been defeated.
On my way.
ได้มาสองแล้วครับนี้
女の子が泣いてる。
Is not ready.
อ๋อแล้วมีคนซ่า
雷の呼吸一の型。
<laughs> ตัวเลยงี้โอ้
俺が守る。
เอาไม่ไรครับยังเอาก็ได้เอาได้
雷の呼吸一の型。
โอเมเขาเสียจับไปแล้วไงก็มีแค่สามคนเอง
一大事だ。
ระวังแค่ใบพอ
女の子が泣いてる。雷の呼吸
ใบเลยครึ่ง
一の型。禰豆子ちゃんは
You have defeated an enemy.
俺が守る。
แต่ยังบวกไม่จบมา skill มาแล้วครับ
雷の呼吸一大事だ。
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
ตอนนี้ ดาบฟ้าก็ใช้แล้วนะกลับเกิดมานะครับ
Attack the Dark Slayer.
雷の呼吸一の型。
ไบโอ
雷の
โอ้โหนี่ไบโอครึ่งหลอดตายเนี่ยโคตรแรงเดี๋ยวล็อกสี่แล้ว
Team has destroyed a tower.
一大事だ。女の子が泣いてる。
แต่เทนี่เอาจริงไม่ต้องกลับเลยเนี่ยเชื่อมจิตก็มี
雷の呼吸一の型。
ทีมเขาตายไปสี่เลย
Team has destroyed a tower.
อ่ะเต็มตัวครับทีมเรามาเพียบเลย
雷の呼吸一の型。
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
มีใครตีกันก็ตีไปครับ ขอจบบ้านกัน
An enemy has been defeated.
อ่ะโอเคครับจบเกมครับผมตัวจับเยอะๆก็เล่นมุราดพยายามเอออย่าเลือกก่อนแล้วกันนะครับตัวแก้มันเยอะเวลาเจอแก้มาทีปุ๊บเนี่ยโอ้โหเล่นพลาดทีก็ตายเลยโดนจับทีตายเลยนะครับเกมนี้ดีผมก็อยู่ที่ยี่สิบห้าดาวนะครับแล้วก็ส่วนน้องๆในทีมก็มีสุทีมสองคนนะครับอยู่ที่เอ่อห้าสิบสามดาวคนนึงแล้วก็หกสิบดาวหนึ่งคนนะครับ
雷の呼吸一の型。
ในส่วนของเซตไอเทมในเกมนี้เนี่ยก็ตามตอนนี้เลยนะครับก็จะใช้เป็นไอเทมเจาะเกราะสองชิ้นนะครับแล้วก็ที่เหลือก็เป็นโอมิอาร์มดับแดงนะครับปิดท้ายด้วยเอ่อฟ้านะครับไปรับ damage นะอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ
Wow!